สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆ ช่องช่างปัญญาพาทำทุกท่านครับ วันนี้มารีวิวเวฟ100ตัวสติกเกอร์ใหญ่ ไมล์สีฟ้านะครับ เป็นรถเดิมๆ เดิมศูนย์เลยนะครับ เครื่องไม่เคยแกะ เครื่องนิ่มๆ เงียบๆ นะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆ คันกันนะครับ <laughs> โอ้ย เขาก็บ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังแล้วนี่แหละยังบ่ทันได้เก็บอยู่ คือหอดพี่น้องแห้งก็เลยมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นรถเดิมศูนย์เครื่องดีดีรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ พี่น้องเครื่องบ่เคยแกะเลยเด้ เป็นรถ เจ้าของเดียวมือเดียวป้ายแดงนะครับ ผู้ใดสนใจจะ เอาไปใส่งานก็ ติดต่อสอบถามมาเด้อครับ เด้อ รถคุณผู้หญิงเพิ่นใส่ แล้วก็บ่ทันเคยซ่อมบ่ทันเคยเฮ็ดหยังนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ ชุดโอนแท้ๆกับมือเพิ่นเขียนให้เลยนะครับ ที่เราเห็นเบาะมันแนวนี้บ่แม่นเบาะมันขาดนะครับ มันอายุการใช้งานมันนานมันก็เลยลอกออกนะครับ แต่มันก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ สติกเกอร์ใหญ่ไมล์ฟ้า ศูนย์เที่ยงๆนิ่มๆเงียบๆเลยนะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ หลังจากดูรอบๆคันแล้วเราก็มาเบิ่ง ระบบไฟกันนะครับ ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ มื้อนี้ก็ถ่ายสวยแน่ๆจักหน่อย มันแดดอากาศมันเริ่มเย็นๆแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวก็ใช้ได้ปกตินะครับเดี๋ยวจะเบิ่งไฟเบรกนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ตัวนี้ไฟเบรกหน้านะครับ ตัวนี้ไฟเบรกหลังครับ ครับเป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ พี่น้องเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ ครับ <coughs> เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ บ่มีลื่น บ่มีหอน บ่มีควันนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ สามจุดบ่เชื่อมนะครับ เครื่องกะแห้งๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆเดิมๆบ่เคยแกะเลยนะครับ ครับ รถบ่ได้ขี่มันก็เลย ดับไปนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ ดิสเบรกหน้า ดำหลังนะครับ ล้อแท้ สีแท้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ 0612812594 นะครับ ส่งได้ทั่วไทยครับ มีเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ สำหรับผู้อยู่ไกล เราสามารถโอนให้คุณได้เลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ๋อ ลืมบอกราคาครับ ราคา 14,900 นะครับ เป็นรถเดิมๆ รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ เบอร์กับเบอร์เดิมนะครับ 0612812594 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับ หรือว่าสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองราคากันได้เลยนะครับ บ่ต้องมาหน้างาน ต่ออยู่บ้านได้อย่างสบายๆเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานครับ เครื่องดีนิ่มๆนะครับ จอดดนปานใดกะสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ระบบต่างๆใช้งานได้เมิดกู้อย่างครับ ยอดทนจอมประหยัดครับ เติมเต็มถังขี่จนลืมคาวพุ้นละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ